ไม่รู้คลอดตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เราก็เฝ้าดูนะคะ ท้องแก่ เป็นแกะแม่สาวท้องแรกนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทางชีลองฟาร์มพาท่านผู้ชมมาชมแกะน้อยของเรานะคะ ไม่รู้คลอดตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เราก็เฝ้าดูนะคะ ท้องแก่ เป็นแกะแม่สาวท้องแรกนะคะ ให้ลูกแฝด ตัวหน้าดำๆตัวนี้ จะเป็นเพศผู้นะคะ นี่เพศเมียพอดีเขาติดที่ไม้นะคะ ติดลมไม้นะคะ ติดป่องนะคะ เลยเจ็บขานะคะ เราเพิ่งเอาออกมาลุกไม่ได้นะคะ ตอนนี้ เป็นเพศเมียนะคะ เพศผู้ลงมาได้นะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ แกะแม่สาวท้องแรกนะคะ ให้แฝดนะคะ ผู้เมีย ตัวขาวๆนี่เป็นเพศผู้นะคะ โอ้เราก็ดูนะคะว่าท้อง ท้องใหญ่มาก ไม่ยอมคลอดสักทีนะคะ ยังลุกไม่ได้นะคะ ขาติดป่องไม้นะคะ โอ้ยดีใจมากเลยนะคะ เฝ้าดู ไม่นึกว่าจะเป็นแฝดจริงๆนะคะ เห็นท้องใหญ่นะคะ ไม่คลอดสักวันวันนี้คลอดแล้ว ยังลุกไม่ได้นะคะ สงสัยเราต้องได้จับกินนมไหมคะเนี่ย อืมคลอดตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่ทราบนะคะ เราก็เข้าไปบ้านนานเลยนะคะ ตอนเมื่อเช้าเราก็ไม่ได้มาดูนะคะ คือขับรถผ่านเพราะเรามาจากคอกวัวแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ หรือคลอดตั้งแต่เช้าก็ไม่รู้นะคะ โอ้เก่งนะคะ แม่สาวคลอดลูกเองได้นะคะ ดูที่นมเริ่มเลยตัวผู้กินไปข้างนึงแล้วนะคะ เฮ้ยจับมันกินนมมันยัง เอาเสียกมาคล้อง ลูกมันจะไม่ได้กินนม พอมันลุกยังไม่ได้เด้อเช้านี้โชคดีนะคะ ตัวผู้ยังกินนมได้แล้วนะคะ กินนมแล้วตัวเมียลุกไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจับกินนมนะคะ น้องแข็งแรงดีมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จับตัวนี้นะคะ เพศเมียกินนมแล้วนะคะ เพราะว่าติดลมติดปองนะคะ ลงไม่ได้หนีบตัวอยู่ อันนี้จะเป็นเพศเมียนะคะ วันนี้ อันนี้จะเป็นเพศผู้นะคะ กินนมอิ่มนะคะ จนนมแม่เหี่ยวหมดแล้วนะคะ เออลูกแกะน้อยนะคะ อันนี้เพศเมีย น่ารักมากเลยนะคะ โอ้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 อันนี้อิ่มแล้วนอนลูกเดียวนะคะไปเพศผู้ดูหน้าตา <laughs> หน้าตาอะไรเนี่ยหมุมเมานี่นะคะ นี่นะคะ แม่ของเขากำลังหิวนะคะ อันนี้เราให้กินข้าวเปลือกนะคะ อาหารเสริมนะคะ วันนี้ฝน ตกปล่อยๆฝนรินทั้งวันเลยทั้งคืนเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้พามาดูแกะคลอดลูกนะคะ ไม่ได้แกะคลอดลูกค่ะ คือ มาดูนะคะว่าเขาคลอดลูกออกมาแล้วนะคะ เป็นแม่สาวคลอดเองเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไร